ตอบกลับ missgrandmyanmar ไลฟ์สดสวนบอสณวัฒน์ อิสรไกรศีลเพจดังแฉไม่ต้องเก็บตำแหน่งไว้ให้ หลังจากบอสณวัฒน์ อิสรไกรศีลแห่ง MGL ได้ออกมาไลฟ์แถลงข่าวแบบจัดเต็มชุดใหญ่ไฟกระพริบถึง ND เมียนมาแบบจุกๆ พร้อมปกป้องและรู้สึกสงสารนางงามเมียนมาด้วยประโยคเด็ดแห่งโอกาสว่า ถ้าพร้อมและคิดได้ก็ต้องติดต่อมา ตำแหน่งยังคงเป็นของเธอไม่ให้ใคร และล่าสุดเพจดังก็ได้ออกมาเปิดเผยว่านางงามเมียนมา 2024 หรือThaeSuNyeinได้ออกมาไลฟ์ผ่านช่อง TikTok สวนกลับบอสณวัฒน์ทันควัน พร้อมยันว่าเธอนั้นไม่ขอรับโอกาสที่ได้มา และเพจดังก็ได้โพสต์ภาพของสาวThaeSuNyeinและเขียนข้อความประกอบว่า แรงแรงมากสาวแต่แต่ไลฟ์แล้ว ขอไม่รับตำแหน่งอะไรทั้งนั้นไม่ต้องเก็บไว้ให้ เพราะว่าจะอยู่เคียงข้าง ND ของตน มาเพื่อเป็นที่หนึ่งไม่ได้เพื่อเป็นรองใคร และคิดว่าตัวเองควรได้รับตำแหน่งที่ดีกว่านี้ และยังมีข้อสงสัยว่าตำแหน่ง Popular Vote กับตำแหน่ง Country Power Vote ควรเป็นของนาง แต่ทำไมนางถึงไม่ได้ ซึ่งมีคนแชร์และเข้ามาคอมเมนต์สนั่นในเวลาไม่นาน ด้านชาวเน็ตกล่าวว่า ฝังกลบตัวเองฝังแล้วฝังอีก คืนก็คืนค่ะรอง3คนอื่นยืนรอขยับอยู่สำคัญตัวมาก เธอไม่เข้าใจมาตรฐานความสวยจริงๆหรอ สวยที่ชื่นชมตามมารยาท อันนี้ไม่นับหรอกนะคะ จะมาเป็นที่หนึ่งอย่างเดียวเลยแบบนี้ ดีแล้วที่ไม่ได้ ถ้าได้มาคงทำแกรนปวดหัวไปมากกว่านี้ ถ้ามาแข่งแล้วแพ้ไม่เป็นก็อย่ามาประกวดอีกเลย